เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะครับผมก็ผมนายเฮาเกมเมอร์นะครับสิ่งที่คุณรับชมอยู่ตอนนี้คือ PSO 2นะครับผมวันนี้เราอยู่ในหัวข้อของการฟาร์มเงินนะครับ ก็ การฟาร์มเงินในครั้งนี้จะเป็นการฟาร์มเงินแบบ2แบบนะครับก็คือการขายของในร้านค้าแล้วก็การขายกับ NPC นะครับผมเดี๋ยวผมจะพูดในส่วนของข้อแรกกันก่อนนะครับก็คือการขายของให้กับ NPC นะครับผม เทคนิคการขายของนะครับไม่ใช่เทคนิคการขายของเทคนิคการลงดัน quest นะครับผมอย่างแรกนะครับคุณจะต้องมี trigger Cover of Darkness ก่อนนะครับผม เจ้า trigger Cover of Darkness เนี่ยสามารถหาได้จากกิลนะครับเราจำเป็นที่จะต้องมีกิลนะแต่ของผมเนี่ยยังไม่มีกิลนะครับผมแต่กระโดด scout มาเยอะเหมือนกันนะครับแต่ยังไม่มีกิลนะก็สำหรับใครที่มีกิลนะครับสามารถซื้อได้ตามร้านค้ากิลได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมก็ไม่รู้หรอกมันใช้เท่าไหร่นะครับแต่ว่ามันซื้อจากในกิลนะครับผม แต่สำหรับผมนะครับที่เป็น solo player นะครับผมจะ ทำยังไงนะครับผม จะลงยังไงนะครับ ก็ให้คุณมาที่ Channel ที่มีคนเยอะๆนะครับผมจะเป็น Channel 6 Channel 7 หรือ Channel 22 ก็ได้นะครับผมแต่ผมแนะนำ Channel 22 นะครับเพราะว่าคนเปิดค่อนข้างที่เยอะนะครับผม หลังจากที่คุณมาใน Channel ที่มีคนเยอะๆแล้วเนี่ย ถ้าใครที่เป็นหัวตี้ก็คือมี Trigger Quest นะครับผมสามารถมาที่ Sub Quest Trigger นะครับแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับแล้วก็รับคนเข้าดันนะครับผมแต่สำหรับใครที่เป็น Solo Player นะครับผมให้เรามาที่ Join Party นะครับ กด จอยไปนะครับผม หน้าตาของ trigger นะครับมันจะเป็นสี เหลืองๆนะครับผมแล้วก็จะเขียนว่า Cover of Darkness นะครับเหมือนแบบนี้นะครับผมแต่เดี๋ยวห้องมันเต็มนะครับแล้วหัวห้องก็ได้เริ่มห้องไปแล้วด้วยนะครับผมมันก็เลยเป็นสีเทานะและอย่างหนึ่งก็คือห้องมันเต็มนะครับผมนะ สำหรับใครนะครับที่ ไม่มีกิลก็คือกดจอยเข้าไปได้เลยนะกดจอยแล้วก็ เข้ากระโดดบ่อน้ำนะครับลงดันไปได้เลยนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของดัน Cover of Darkness นะครับผม อันนี้ผมก็จะมาสาธิตการลงให้ดูนะครับ ก็สำหรับใครที่เข้ามานะครับเป็นหัวตี้นะครับให้กดที่ S9 นะครับผมแล้วก็เปิดเชิญปาร์ตี้นะครับสำหรับใครที่กำลังจะเข้านะ ในระหว่างนี้เราก็จะให้คนเนี่ยเข้าปาร์ตี้กันให้เรียบร้อยก่อนนะครับผม หลังจากที่เรียบร้อยนะครับสำหรับใครที่เป็นหัวตี้นะครับจะต้องเปิด trigger นะครับผมใครที่เป็นลูกตี้เนี่ยจะไม่สามารถเปิดได้นะครับ ในส่วนของดันนะครับจะไม่มีอะไรมากนะครับผมแค่ให้คุณเนี่ยเดินไปฆ่า monster ให้หมดนะ หลังจากที่เราฆ่า monster เสร็จแล้วนะครับเราก็จะได้พวกอาวุธ special มานั่นเองนะครับ ในส่วนนี้แนะนำให้พก trip boost ไปสักอันหนึ่งนะครับผม หรือไม่ก็บวกอัตรา rate drop นะครับเพื่อเพิ่มอัตราการ drop ของ item นะครับผม เอาละครับหลังจากที่ผมได้ลง Cover of Darkness เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะขึ้นมาชั้น2นะครับผมอันนี้ผมขออนุญาตย้าย Channel นะครับผมเพราะว่าคนมันเยอะนะ หลังจากที่เรา ขึ้นมาชั้น2นะครับเราจะมาหา NPC ที่ชื่อว่าเชล่านะครับผม กด Open Store เอ้ย Open Storage นะครับ เราจะเอา Special Weapon นะครับที่เรา drop มาจากในดันเนี่ยทั้งหมดเลยนะครับผม ออกมาเข้าตัวเรานะครับผมแล้วก็มาที่ Apply นะครับผม ไม่รู้ว่าอ่านถูกหรือเปล่านะครับผม ในส่วนนี้นะครับเราจะเน้นอาวุธที่เป็นสีรุ้งเท่านั้นนะครับผมอ๋ออันนี้อาจจะมีเสียงเด็กเล็กน้อยก็ขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับผม อาวุธนะครับ ที่มีสีรุ้งนะครับผมแล้วก็มีสีทองนะครับผมเป็นอาวุธที่ค่อนข้างที่มีค่านะครับส่วนอาวุธที่ไม่มีสีอะไรเลยเนี่ย ไม่จำเป็นที่จะต้องเอามาเปิดนะครับผมให้มันเปลืองตังค์นะครับขายทิ้งไปได้เลยนะครับผมเพราะว่าอาวุธที่เราจะต้องการเนี่ยคืออาวุธที่มีระดับตั้งแต่10ดาวขึ้นไปนะครับผม แล้วก็อาวุธ15ดาวนะครับผมก็ ไม่ได้ใช้เหมือนกันนะครับเพราะว่าไอ้ร้าน Swap Shop เนี่ยมันไม่ได้รับอาวุธ15ดาวนะครับ แล้วกด select ไปนะครับถ้าจะเลือกธาตุอะไรก็ได้นะครับผมเลือกธาตุเริ่มต้นเลยคือธาตุไฟนะ แล้วก็กด start นะครับผม ในที่นี้มันจะใช้ตังค์นะครับสักแสนสองแสนนะครับผม แล้วก็กดไป หลังจากที่เรา กด ย่อยไม่ใช่ย่อย เปิดไอเทมไปเรียบร้อยนะครับผมให้เรามาที่ swap shop นะครับผม shop นะครับ มาที่หัวข้อแรกนะครับผมจะเป็น weapon นะครับผม 13 ดาวนะครับ หรือ weapon 14 ดาวนะครับ มันจะอยู่ที่ประมาณตรงนี้นะครับผม และสำหรับ คนที่เป็น weapon 10 ดาวก็จะได้แลกโปรตันแชร์นะครับผม ใครที่เอา 10 ดาวก็แลกได้นะครับผม แต่ของผมจะ เน้น 13 ดาวแล้วก็ 14 ดาวนะครับ ในที่เรากดมาเรียบร้อยนะฮะ เรากดเลือกไปเลยนะครับผม ไม่จำเป็นต้องดู off นะครับผม เพราะว่า off ไอ้พวกนี้มันกากอยู่แล้วนะครับ กดเย็ดไป นะครับ หลังจากที่เรากดตรงนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมเราจะได้ EXQ มานะครับผมค่อนข้างที่เยอะเลยนะครับขนาดผมทำไปแค่รอบเดียวนะครับ ได้มาถึง 90 อันแล้วนะครับ เราเก็บ EXQ ไปที่คลัง Material เราแป๊บหนึ่งนะครับผม หลังจากที่เราเก็บ EXQ ไว้ในคลัง Material แล้วเนี่ย เราก็ขึ้นมาชั้นบนนะครับผมมาใน quest ของ EXQ นะครับNPC EXQ นะครับผม เรากดเข้ามาที่ NPC นะครับ เราจะเอา EXQ เนี่ยทั้งหมดเลยนะครับ แลก Grinder นะครับผม มันใช้ 33 อันนะครับ แลกได้ 900 นะครับผม เราก็จะเก็บไว้ใน storage อันไหนก็ได้นะของเรานะครับ ผมจะแลกไปสัก 2 ชุดนะครับผม ก็จะใช้ EXQ ทั้งหมดจำนวน 66 EXQ นะครับผม แต่เราจะได้ Grinder มาทั้งหมดเกือบพันนะครับผมประมาณ 900 เท่าไหร่นี่แหละนะ เอ้ย 1,000 ดิเกินพันนะครับ นะหลังจากที่เราแลก EXQ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เรามาหา NPC หัวทองคนนี้นะครับผม กดมาที่ Sell Item นะครับผมมาที่ Material นะ เพราะว่าผมเก็บไว้ที่ Material นะครับ Green นี่ฮะในส่วนของ Grinder นะครับผมมี 4,000 นะครับผม ให้ทุกคนกดนะครับ ขายไปเลยนะครับผมใน 1 ชุดนะครับ ก็คือประมาณ 900 ก็ 999 ก็จะได้เงินทั้งหมด 399,960 นะครับผม เอ้ย600 นะครับผม ก็ตีเป็นตัวเลขกลมๆก็ประมาณ 400,000 นะครับสำหรับใครที่ขยันนะก็คือกดขายไปเรื่อยๆเลยนะครับผม อันนี้ผมอยู่ในคลัง Material นะ มันเลยรวมกัน ถ้าคุณเอามาไว้ใน Storage ธรรมดานะครับ มันจะแยกเป็นชุดๆนะครับ ชุดละ 99 นะครับผม 999 นะ เพราะฉะนั้นผมแนะนำให้คุณมาไว้ในพวกคลังธรรมดาดีกว่า เพราะว่ามันขายง่ายกว่านะครับผม อันนี้ต้องมานั่งกดนะครับ ก็คุณสามารถที่จะขาย Grinder นะครับผมไปเรื่อยๆนะครับ มีตังเป็น 100M เลยก็ได้นะครับผม ท่านผู้ชมก็จะสังเกตเห็นว่าผมมีตังทั้งหมด 200M นะครับผม ทั้งหมดนี้มาจากการขาย Grinder ทั้งนั้นเลยนะครับผม ลงดัน Cover of Darkness แล้วก็เอาอาวุธ 13 ดาวถึง 14 ดาวเนี่ยมาย่อยนะครับผม ให้เป็น EXQ นะ หลังจากที่ได้ EXQ แล้วก็เอา EXQ เนี่ยไปแลกเป็น Grinder นะครับผม อันนี้ก็จะเป็นการหาตังแบบ ค่อนข้างที่จะเหนื่อยหน่อยนะครับ แต่ว่าได้ตังค์แน่นอนนะครับผม ก็ดันหนึ่งก็แล้วแต่นะครับ แต่ละคนใช้เวลาไม่เท่ากันนะ แล้วก็การหาตังค์อีกวิธีหนึ่งนะครับผมก็จะเป็นการซื้อ เงิน M นะครับจากพ่อค้าแม่ค้าในกลุ่มนะครับผม วิธีการซื้อเงิน M พ่อค้าจากแม่ค้าในกลุ่มเนี่ยเราจำเป็นที่จะต้องมี เจ้าตั๋ว Personal Shop นะครับผมซึ่งจะทำให้เราสามารถขายของใน โลก PSO 2 ได้นะครับผมหรือไม่คุณก็เติมพรีเมียมนะครับก็สามารถที่จะเทรดเงินกับพ่อค้าได้เหมือนกันนะครับผม วิธีการหาตั๋ว shop นะครับผม Personal Shop นะครับก่อนอื่นนะครับเราจำเป็นที่ต้องมีแต้มฟันก่อนนะครับผมให้คุณแลกมาเลยครับสัก100,000นะครับ99นะครับผมแลกมาเลยนะครับผม เพราะว่ายังไง EQ เนี่ยเราก็รู้วิธีหาได้อยู่แล้วนะครับ หลังจากที่เราได้ แต้มฟันนะครับผมมาจำนวนหนึ่งนะครับให้เรากด ESC นะครับผมมาที่ Pay Scrap Trigger นะครับผม กดมาที่อันสุดท้ายนะครับผมจะเห็นว่ามันใช้แต้มฟัน100นะครับผมครั้งละ100นะให้คนกดสุ่มไปเลยนะครับครั้งหนึ่งนะครับไอ้10ครั้งนะ ให้คนกดสุ่มไปเรื่อยๆนะครับผมสำหรับใครที่ไม่มีในส่วนของ พรีเมียมนะครับผมไม่มีตังค์ที่จะเติมในส่วนของพรีเมียมเนี่ยสามารถที่จะมาเปิดหาพวกตั๋ว Personal Shop ได้จากในนี้นะครับผมสำหรับใครที่เปิดไป10,000แล้วยังไม่ออกเนี่ยก็แสดงว่า ไม่ต้องแปลกใจไปนะครับผมว่าโอกาสการออกเนี่ยมันค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมโอกาสการออกเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 0.4% แค่นั้นเองนะครับผม สำหรับใครที่เปิดไปเป็นหมื่นแล้วก็ยังไม่ออกก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมเพราะว่าผมก็เปิดไปหลายหมื่นเหมือนกันนะครับก็จะออกสักตั๋วหนึ่งนะ หลังจากที่เราได้ ตั๋ว Personal Shop มาแล้วนะครับผมให้เรากดใช้ไปนะครับหลังที่เรากดใช้เสร็จแล้วเนี่ย พ่อค้ากับแม่ค้าเนี่ยเราก็ต้องไปดิวกับพวกเขาก่อนนะครับผมตามกลุ่มเฟซกลุ่มอะไรนะครับ เท่าที่ผมมองนะครับผมถ้าเป็นกลุ่มคนไทยเนี่ยราคาจะค่อนข้างถูกกว่ากลุ่มฝรั่งนะครับกลุ่มพวกฝรั่งเนี่ย M1 ก็ประมาณหลายดอลนะครับผมแต่ของพ่อค้าแม่ค้าไทยเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ6บาทนะ M ละ6บาทนะครับผม ก็ให้เราทักไปหาทางเพจพ่อค้าแม่ค้านะครับแล้วเราก็ดิวว่าเราจะเอากี่ M นะดิวกันไปว่ากี่ M ละกี่บาทนะครับผม สมมติว่าผมซื้อมา 50M นะก็ประมาณ เท่าไหร่ไม่รู้นะครับผมก็ประมาณ 50M นะ ผมซื้อมา 50M พ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เขาก็จะ add เพื่อนของคุณมานะครับผม เขาก็จะขอรายชื่อเพื่อนนะครับเขาก็จะ add คุณมาคนก็กดตอบรับไปนะ หลังจากคุณตอบรับเสร็จแล้วเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าเขาจะให้คุณเนี่ยใช้ sub barrier ในการขายนะครับผมเพื่อกันไม่ให้ GM เนี่ยตรวจสอบว่าเอ้ย อันนี้มันมีการขายที่ผิดปกติหรือเปล่ามันแพงเกินจริงหรือเปล่านะครับผม คุณก็เอาไปขายนะครับผม มาที่ Personal Shop นะครับ Manage นะครับ แล้วก็มาที่การขายเทมนะครับผม ในส่วนของข้างบนนะครับก็จะเป็นการขายเทมในตัวนะครับในข้างล่างก็จะเป็นการขายเทมใน Store Storage นะครับผมซึ่ง ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่นะครับผมก็ขายไอเทมที่อยู่ในตัวไปนะครับก็จะเป็น sub barrier นะครับผม คนก็ตั้งไปนะครับ set price นะ 50M นะครับผมตามที่พ่อค้าแม่ค้าตกลงกันไว้นะครับผมก็ 50M นะ พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยเขาจะออกพรีเมียมให้นะครับผมเขาจะออก ในส่วนของภาษีให้นะครับผมให้เราตั้งตัวเลขกลมๆเลยนะครับ 50M นะมันจะเพิ่มมาอีก 2M นะ2,500,000นะครับผมก็ไม่ต้องสนใจไปนะครับผมเพราะว่าในส่วนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขาจะออกให้นะครับผมให้เราตั้งราคาไปเลย 50M นะครับกด confirm นะครับแล้วก็กด price นะครับ กดยืนยันการขายนะครับหลังจากที่เรายืนยันการขายเสร็จแล้วเราจะมาดูกันที่ ไอ้ดาร์ฟตรงนี้นะครับผมวิดดาร์ฟนะครับ การขายไอเทมนะครับ 50M นะครับมันก็จะไม่อยู่ตรงนี้นะครับ ไอเทมที่เราขายไปนะครับผมแต่ในส่วนนี้ผม ไม่ต้องการที่จะขายนะครับผมต้องการที่จะเอามันออกนะครับผมก็กดอีกรอบนึงนะครับแล้วก็กดเอาออกมานะครับไอเทมก็จะเอาออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับผม แต่ถ้าใครที่ซื้อขายกับพ่อค้าแม่ค้าเนี่ย พ่อค้าแม่ค้าเขาดึงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้เรามาที่ view sale นะครับราคาที่เราขายได้ทั้งหมดนะครับมันก็จะส่งมาในรายชื่อ list อันนี้นะครับผม อันนี้ของผมก็ขายไปหลายอย่างนะครับ ก็ขอรับเงินมาเลยนะครับผมอันนี้ไม่ได้ซื้อนะครับผมอันนี้ขายของพวกโมดูลมานะครับ ตังของผมก็จะเข้ามาในตัวผมเรียบร้อยแล้วนะครับผม ขั้นตอนและวิธีนี้ก็จะเป็นการซื้อของกับพ่อค้าแม่ค้านะครับผมถามว่าทำไมพ่อค้าแม่ค้าเขาถึงแอดเพื่อเรามานะครับผมเพราะว่าการที่เราจะไปนั่งหาไอ้เจ้าบาเรียใน ไอ้เนี้ย มันก็ค่อนข้างที่จะยากใช่ไหมเดี๋ยวเผื่อซื้อผิดคนอีกมีคนมาตั้ง 50M เหมือนเราพอดีอย่างเงี้ยมันก็จะค่อนข้างผิดนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ยพ่อค้าแม่ค้าส่วนใหญ่เขาก็จะมาที่ Search Friend Shop นะครับผมเขาจะกดรายชื่อของรายชื่อเรานะ แล้วสมมติเราขาย 50M มันก็จะขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับว่าไอราคา 50M ที่เราขายเนี่ยมันอยู่ตรงนี้นะครับผมมันก็จะทำให้พ่อค้าแม่ค้าเนี่ยสามารถที่จะดึงไอเทมของเราไปได้นะครับผมง่ายๆเลยนะ ก็นี่ก็จะเป็นอีกหนึ่งวิธีนะครับสำหรับการหาเงินในเกมนะครับผมสำหรับการหาเงินในเกมนะครับทั้ง2วิธีนะที่ผมได้สอนไปนะครับก็แล้วแต่คุณจะเลือกนะครับว่าจะหาเงินด้วยวิธีไหนนะครับผมจะหาเงินแบบสบายๆนะครับเอาซื้อตังไอ้นก แม่งเห่านะครับผมก็สำหรับใครที่ต้องการที่จะสบายนะครับผม ก็เสียเงินกับให้กับพ่อค้าไปตามราคาที่ตกลงกันไว้นะครับผมเราก็จะได้ตังมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับหรืออีกวิธีหนึ่งก็จะเป็นการที่เราจะต้องไปฟาร์มเงินนะครับในดันนะฮะเอา EQ มาแลกกว่าจะแลกได้ทีละ1ชุดนะครับการจะเอาไปแลก NPC แล้วก็เอาไปแลกเป็น EQ แล้วก็สลับกันไปมาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างที่จะลำบากนะครับผมแต่ถามว่าหาเงินได้วันละ 100M ได้ไหมผมตอบเลยหาได้นะครับผมเพราะผมก็ทำมาแล้วนะครับ ก็ในส่วนของการสาธิตนะครับการหาเงิน M ทั้งหมดก็จะมีแค่เพียงเท่านี้นะครับ สำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมฝากกดไลค์และติดตามเพื่อ